วันนี้เราจะมารีวิว fingerboard ต้องได้ของเลย คัตเตอร์
ปรากฏกรีดเข้าไปของข้างในขาดแล้ว
เราไม่เคยเล่น เราไม่เคยเล่นของเล่นอันนี้เลยปุ๊บมาแล้ว มันคือ fingerboard อันนี้จะเป็นชุดโปร ขนาด สามจุดสี่ มิลลิเมตร เรามาดูกันว่าข้างในเป็นอย่างไร
อ้าวแล้วทำไมรูปยิ้มมันโผล่มาทางนี้
ใช้กล้องหลังไงพี่วัน นี่คือ fingerboard อันนี้คือการออกแบบเขาได้ <laughs> แรงบันดาลใจมาจาก ไม่ใช่สิ มันเป็นแบบไวรัสอะ คือแรงบันดาลใจมาจากโควิด โควิดนี่แหละ ก็ในชุดจะประกอบไปด้วย แผ่นหนึ่งแผ่น แล้วก็ทัก ล้อ ล้อ ซี เอ็น ซี เครื่องมือสำหรับไข น็อต แล้วก็ กิฟโฟม หนึ่งชิ้น อันนี้ซื้อมาราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท
ราคาเท่าไหร่นะ
พันสองร้อยเก้าสิบ
คือของกี่
ก็ไม่เคยเล่นไง
เราว่าแล้ว
ก็ <coughs> เดี๋ยวไปหัดเล่นก่อน ยังเล่นไม่เป็นเลย ทำไมมันดู ไม่รู้ว่าดูมันเบี้ยวๆ มันคงจะเป็นอย่างนี้ละมั้ง ดูดิ เอาวะ เทล
หนีบหนีบ
<coughs> มันก็เล่นยากเหมือนกันนะเนี่ย หรือเปล่า หรือว่าเรายังเล่นไม่เป็น
ยังอยู่ ไม่ต้อง
แม่ใจเย็นแม่ บอกเลย ปิดคลิปมีมีเละอะ
มันก็เหมือน
ไม่เอาไม่อยากทำรู้สึกได้ เออ
โอ้โห
ไปฝึกเล่นเถอะไป
พังก่อนไหมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวไปฝึกเล่นก่อนก็ได้
ต้องทำย้อมใหม่แล้วเนี่ย มันก็ต้องอย่างนั้นแหละ มาที่ยาที่ด่า
โอ๊ยติดมือติดมือติดมือนะครับพี่น้อง เดี๋ยว
อ๋อ
เราจะติด อย่างนี้แหละ แล้วก็ค่อยกดเอา เมื่อกี้ที่คว่ำเพราะว่า เรากลัวมันเอียงเฉยๆ ก็เลยคว่ำให้มันพอดีก่อน แล้วก็ค่อยกด ให้มันนาบลงไปกับแผ่นบอร์ด
ให้มันเรียบลงไป
แค่นั้นแหละ
อาคาเลิกแล้วแต่ดูคนข้างหลังสิ
เสร็จแล้วก็ตัดมุม
เอาความมันถ่ายเหรอ
เมื่อกี้ <coughs> หลายคนตกใจมากในราคาของแผ่น ว่าทำไมมันถึงแพงจัง <coughs> เพราะว่าที่จริงเราหัดเล่นเรายังไม่ต้องซื้อแพงขนาดนี้ก็ได้ไง แต่ว่า อันนี้คือซื้อแล้วมันก็จบอะ ถ้าไอ้ที่มันราคาถูกๆอะ ล้อมันก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ ก็ไม่ได้ลื่นแบบแบบเนี้ย แล้วนี้ล้อมันเป็น ซี เอ็น ซี จากที่เราใช้กรรไกรติดไปแล้ว เอ้ย ตัดแล้วไม่ได้ติด
อยู่มา ใคร อยู่มา สมุดอยู่
จุ่มไปแปรงฟัน
เออสมุด
โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปหัดเล่นก่อน
ฮอก
อุ้ยตายห่า ตายห่า ตายแล้ว
ใช่เอาบัตรประชาชนไปด้วยนะ
ตายแล้ว
แล้วก็ไป
กดแรงไปหน่อย ขาดเลย
thank you ที่แกตามหา